สี่ขั้นตอนรับมือกับอาการหมดไฟ หลายคนมีอาการหมดไฟ รู้สึก burnout รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากทำต่อ วันนี้มาให้ สี่ ขั้นตอน สี่ วิธีกันค่ะ อันแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า เราต้องเซตขอบเขต ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า set boundaries ค่ะ boundaries แปลว่าขอบเขตที่เรา happy อะไรเรา happy อะไรเราไม่ happy เราต้องกล้าที่จะ say no เราต้องกล้าที่จะพูดว่าไม่ หลาย ๆ คนโดยเฉพาะคนไทยแหละ เราเป็นคนขี้เกรงใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่กล้าที่จะพูดว่าไม่เอา ไม่ไป ไม่ชอบ ไม่ได้ เราคนไทยเราไม่กล้า เพราะฉะนั้น ฝึกที่จะเซตขอบเขตว่าเราสบายใจอันไหนไม่สบายใจอันไหน สิ่งนี้คนไทยต้องฝึกเยอะค่ะ อย่างที่สองค่ะ เราจะมาเขียน plan plan ว่าระยะยาว ระยะกลาง ระยะสั้นนะห้าปี สาม ปี หนึ่ง ปี หก เดือน สาม เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง วัน เราจะมี plan เราจะได้ stick with the plan เราจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเรากำลังทำอะไรไปเพื่ออะไร เราแต่ละเดือนเราทำไปเพื่ออะไร เมื่อเรารู้ว่าอ่ะบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่เราไม่ happy ที่จะทำแต่สิ่งนั้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกหมดไฟกับ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเพียงแค่ process เป็นขั้นตอนหนึ่ง พาให้เราไปถึง goal หรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการ พอระหว่างทางเรารู้ว่าอ๋อจริง ๆ ที่เราทำมันเนี้ยแม้ว่าเราจะไม่ชอบอะแต่ว่ามันพาเราไปที่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะ เราก็จะรู้สึกดีขึ้น และรู้ว่ามันจะผ่านไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ คือ stress management คือการจัดการกับความเครียด หลายคนไม่สามารถจัดการกับความเครียดได้ และปล่อยให้ความเครียดเนี่ยมันดำดิ่งทำให้เรารู้สึกดิ่งไปกับอารมณ์เครียดนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเริ่มไม่โอเค เริ่มรู้สึกเครียด เริ่มรู้สึก เยอะไปแล้ว เราต้องรู้ว่า activity อะไรที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น บางคนไปออกกำลังกาย บางคนวิ่งปั่นจักรยาน บางคนว่ายน้ำ บางคนไปนวด บางคนทำเล็บ ไปทำผม ไปสระผม หรือว่าไปสาสวนสาธารณะออกไปต่างจังหวัด เออ มันมีอะไรบ้างที่ทำให้ความเครียดของเราเนี่ย มันรู้สึกดีขึ้น เพื่อที่เราจะกลับไป stick with the plan ต่อ และขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ stay healthy ค่ะ การที่เรา stay healthy ไม่ว่าเราจะดื่มน้ำอย่างเพียงพอ กินอาหารที่เรารู้ว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะมันดีต่อสุขภาพของเรา หรือว่าการที่เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สิ่งพวกนี้มันจะทำให้ร่างกายเราอ่ะมันแข็งแรง แล้วก็ฮอร์โมนของเราเนี่ยมันปกติ มันก็เลยจะไม่มีฮอร์โมนที่มันผิดเพี้ยนไป หรือว่าเป็นการประท้วงของร่างกายที่ทำให้ความเครียด หรือว่าการ burnout เนี่ยมันออกมาโดยง่าย เพราะฉะนั้น สี่ ขั้นตอนนี้ ใครที่กำลังรู้สึก burnout หมดไฟ เหนื่อยท้อ เอา สี่ ขั้นตอนนี้ไปใช้ และขอให้ทุกคนมีพลังมีไฟต่อไปค่ะ จากโค้ชใหม่มนัญญาค่ะ